นี่ ป้าช่วย หน่อยเปลี่ยนผ้าเหรอโอ้น่ารักจังเลย
ชีวิตไม่จริงหรอกเจ๊อะไรอะไรคืออะไรหนูรู้ดี
จีเออเออเออจ้าจ้าจ้า
ดึงออกมาเลย ดึงออกมาเลยก่อนจะคุมต้องดึงของเก่าก่อนป้าเนี่ย
เออเออเออ เออเออเออ
ไม่ต้องสอนมากเลยนะ
อ่ะ
อ่า
แล้วจะทำไงคุมไปเลยเหรอไม่ใช่นะ
เออ คุ้มเลย
อืมเอาของเก่าออกก่อนใช่ไหมยายหน่อย
เออ ดึงออกก่อน เอาของเก่าออกก่อนค่ะ
อืม
อ่ะให้น้องอาร์มช่วย
นะอาจจะช่วยอ่า
ไม่ต้องมาสอนอย่างนี้หรอก
เขาบอกไม่ต้องช่วย
เออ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 
เอาช่วยเอา
ไม่ต้องช่วย
เอาปล่อยปล่อย
ไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
น้องอาม น้องอามจะช่วยบอกไม่ต้องสอน
มีแต่ว่าไม่ต้องมาสอนอย่างนี้
อ๋อยายหน่อยไม่ต้องสอนน้องดูที่เขาทำยังไงเอา
ศักนินลัดดาวาสนาดาในมโน
น้องอาม ไม่ต้องสอน
อ่ะให้ดึงเอง
เดี๋ยวเขาทำเองเอออ่ะปล่อยปล่อย
เนี่ยนะเดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็ม
ใช่ใช่เขารู้เขารู้แหมเขาเป็นนางพยาบาล
เปลี่ยนอันนี้ด้วยนะ หนูจะเอาไปทำความสะอาดข้างในแล้ว
เออ อืม น้องอามน้องอามยืนดูที่อามยืนดู
เนี่ยไว้นี่
วันนี้เขาบอกไม่ต้องสอนลองดูที่แกจะทำได้ไหมอ่ะลองปล่อยดูสิ
เฮ้ยน้องมา
เนี่ย
เอาไว้นู่นเอาไว้นู่น
เออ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 อ่ะ
ไว้นี่ อันนี้ไว้นี่
ไม่ต้องสอน
อันนี้ไว้นู่น
เออเออ
ไม่ต้องมาชี้
อืม
เป็นอย่างนี้
อ้าว
เห็นเลย
แช่งยังไง
ยายหน่อยให้ทำสองอันเลย
สองอันเลยนะเนี่ยหนูจะเข้าในแล้ว
อืม อืมอืม
ไม่ต้องมาพูดกันอย่างนี้นะ
เออ
ฉันจะเข้า
เดี๋ยว
เออ
บ้านฉันแล้ว
อืมอืมอืม
มีคนมา
ฉันจะเข้าบ้านฉันแล้วบ้านเนี่ยบ้านฉันไม่ใช่บ้านแก
อืม อืมอืมอ่ะ
ไม่ใช่เลย
ทำไมไม่ใช่
เออเขาบอกไม่ต้องสอนอาจจะดูซิ
เฮ้ย
โอ้แล้วโอ้แล้ว
ทำได้ไหม
มามึงไม่ต้องปักใส่หน้ากูอย่างนี้หรอก
อ่า <laughs> เออเออ
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้ทำอย่างนี้แหละ
เมื่อกี้จะทำช่วยก็บอกว่าไม่ต้องสอนไง
ไม่ต้องเขาบอกเขาจะทำเอง
เออเออ เอออามดูคุมงานอามเอาอามคุมงานหน่อย
ดูสิว่า ภายใน 10
เมื่อกี้เขาจะสอนบอกไม่ต้องสอนเอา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 
พูดกันเองเออกันเองเดี๋ยวตำรวจก็มากันเยอะแยะ
ป้าเป็นคนพูดเมื่อกี้นี้ได้ยินกันทุกคน เออเขาจะบอกป้าทำยังไงป้าบอกไม่ต้องสอนอ่ะเราดูที่ว่าป้าทำได้ไหม
ไม่ได้พูดกับเขาอย่างนี้เลยนะ
เอาเมื่อกี้พูดอยู่หยกหยก
นี่ ยกนี้แล้วเข้ามุมก่อน
หยกหยกนะ
เออเออ
เนี่ย ยกอย่างนี้แล้วเข้ามุม
อ่ะลองดูซิทำได้ไหมอืม
ไหม มาหนูทำเป็นตัวอย่างให้อ่ะเข้าอย่างนี้
จากนี้รัตดาวาสนา
แล้วก็เข้าใช่นะ
อ่ะพาม
ดาในมโนด
แล้วก็นี่
อ่าลองทำสิ
ทำงี้
เพราะว่าคุณนั่งอยู่ทุกวัน
ทำ
เฮ้ย
เออต้องช่วยเขาหน่อยเออ
คุณอย่ามานั่งกันเลย
คุณอย่ามานั่ง
พระสงฆ์พูดกับตำรวจเลย
เออเออ
ทำให้เรียบร้อยนะ
เออเปลี่ยนดิเปลี่ยนผ้าเบาะ
ไม่ต้องสอนอย่างนี้หรอก
เอาเร็วดิ
เห็นไหมพอเขาบอกคุณคุณบอกไม่ต้องสอนแล้วพอเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงแล้วคุณนั่งทุกวันด้วย
พอกันอย่างนี้พระสงฆ์
ทำไมมันขาดเนี่ย
เออ
เจ๊
ฮะ
เจ๊ทำขาดตรงเนี้ย
อืม
อะไรอ่ะ
เนี่ยเจ๊ทำขาดเหรอ
เนี่ย
อ๋อมึงมองบัญชาการปากอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัด๊การ
เจ
พระรู้ดีนะ
เจ๊ทำขาดทำไมเนี่ย
คุยกับเราไว้เยอะเลย
อืมอืมอ่ะปล่อยน้องอามปล่อยเขาที่อามคุมงาน เออน้องอามคุมงานที่ดูดิเขาบอกเมื่อกี้ไม่ต้องสอนอ่ะดูซิเขาทำได้ไหม
เดี๋ยวมากันเต็มเลย นินรัตดาวาสนาดาในมโน
อ้าว เออเออเขาบอกไม่ต้องสอนเขาอ้าว
อะไรป้าทำอะไรอ่ะ
อืมอืม
นี่ไง
ป้าเฮ้ยทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
เขาให้กลาง
มันขาดแม่ไปปากก่อนนะ
ปู
ปากขาดเลย
เนี่ย มันกล้องมันส่องที่มันขาดเนี่ย
ไปปากกันเถอะ
เมื่อกี้ไม่ขาดนะอาจารย์หมอ
ทำขาดเอง
เนี่ยเมื่อกี้มันไม่ขาดนะน้องอาม
แล้วป้าดึงแรงทำไมล่ะ
เนี่ยเนี่ย
เอาเท้าเอวเท้าเอวอีก
เท้าเอวอีกเท้าเอว
ออกบัญชาการกันอย่างนี้รู้ดีนะอะไรคืออะไรในบ้านน่ะ
เออเอา อืม
รู้ดีแล้วมันขาดเห็นไหมเนี่ย
เมื่อกี้
โว้ย
ทำอะไรต้องลงโว้ยเนี่ยฮะ
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมา
นอนลง
พี่อะ
นอน นอนลง
อืม
นอนเลยดิ
ไม่นอนนะพี่
นอนเลยนอน
ไม่บอกให้นอนพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
กลางวันแล้วก็นั่ง
นอน ทำไมดื้อเด็กหญิงรัตนาเนี่ย
ตำรวจมาเยอะแน่
นอนเลยตีนอนเลยนอน
นอนเลย
เออ
นอน
อืม
โอ้ยมันทำอย่างนี้ไหมเล่า
ทำไมดื้อเด็กหญิงรัตนานอนลง
นอนเลยนอน นอนนอน
กูไม่ได้กลัวเป็นคนนะ
ก็เด็กหญิงรัตนานอนลง
ก็มากันแล้วนะตำรวจน่ะ
นอนแล้วนอนนอนนอนแล้วก็บอกนะ
ให้น้องนอน
เออนั่งนอนก่อน
นอนแล้วนอนแล้ว
พอนอนเขาเรียกว่านอนกลางวันพอนอนตื่นเสร็จให้กินนมคือเห็นไหมฮะเด็กอ่ะเ
อืม
พระจัดการนี่ดิ
ด็กที่เข้าโรงเรียนใหม่ๆอ่ะ
นอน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 
พอเที่ยงปั๊บครูก็ต้องให้นอนหลับ
นี่จะปูที่นอนให้เป็นที่เป็น
ค่อยพักผ่อน
อืม
ทาง
นอนนอนอีกนะนอน
นอนนอน
อ่ะป้านอนนอนนอน
เนี่ยพี่มา
นอนแล้วนอน
นอนดิ
พี่อะ
ดินอนแล้วนอนแล้ว
ได้เวลานอนแล้ว นอนเที่ยงไงนอนกลางวันนอนนอน
โอ้โหไม่ได้นอนกลางวันนะเราทำงาน
นอน
นอน
โอ้ยเราทำงาน
เฮ้ยเดี๋ยวมากันเต็ม
ให้นอนก็ต้องนอนดิมาเถียง
อืม
อ่ะ
เออน้องอามจับนอน
แกเป็นพี่ชายอ่ะให้น้องสาวแกนอน
นอนแล้วนอนแล้ว
เออน้องสาว
พาไปพูดเดี๋ยว
คือ
เร็วสิ
ความเป็นจริงก็มา
การเป็นพี่เป็นน้องไม่ต้องสังเกตผิวหนังแต่ให้สังเกตฟันครับ
หนูต้อยแล้วหนูต้อย
อันนี้ฟันน้ำนมเพิ่งหักไม่หมด
ไม่นอนนะกลางวันแล้วนะ
ก็นอนพักกลางวันไงเด็กหญิงรัตนา
พี่ บ้านเราขายของ
เด็กหญิงรัตนานอนเร็ว
หนูต้อยนอนแล้วหนูต้อยแล้ว
นอน
หนูต้อย
เฮีย
ก็นอนที่พูดไม่รู้เรื่องให้นอน
โอ้ ย
ก็นอนดิเอ้านอนนอนนอน
โอ้ย
อืม
หนูต้อย
ไม่นอน
นอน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 
นอนแล้วหนู
เดี๋ยวตำรวจก็มากันเอง
ลง นอน
เออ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 
ต้อย
นอน
เออ
เอ
เออเออเออ
นอน
เฮ้ยนึกมึงตายแน่เลย
นอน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 กล่อมกล่อมกล่อมนอนนอนนอน
อืมอืมอืม
นอนหลับ
อ
เฮ้ย
หลับตาดินอนอะ
โอ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจก็มากัน
เอ๊ะ
ต้อย
เต็ม
นอนไปห้างได้ยังไงนอนดีๆ
โอ้โห โอ้โหนอนแบบผู้ดีมากเลย
โอ้ยไม่ไหวเลย
เอ๊ะ
หนูต้อยนอนหนูต้อยอ่ะ
เจ๊
เอ๊ะ
ต้อย
เอาอีก
ทำไม
เดี๋ยว
เขาให้นอนก็ต้องนอนจะไปดื้อแบบนี้เนี่ย
หนูต้อยนอนนี่นอน
ชิบหายเดี๋ยวมากันเต็ม
หนูต้อย
เอานอนนอนนอน
กูเจ็บกูนะ
นอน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 
นอนลง
ไอ้ชิบหายไว้วอด
ทำไมเด็กหญิงรัตนาดื้อจัง
หนูต้อยแล้ว
โอ้ยน่ะมายืนมองกันเต็มเลยนะ
เลยวันนี้ ก็นอนรัตนานอนนี่เด็กหญิง
ไม่นอนแล้วนะกลางวันเราก็ขายของ
โอ้โหกลางวันขายของ
ขายของได้พอเขา
เออเออ
บ้าน
ขายของ
อืม
มึงจัดไปแล้วเดี๋ยวตำรวจก็มายิงอ่ะ
เอาเกลือไปเอาขายเลยหยิบเกลือไปเลย
เฮ้ยพูดกันอย่างนี้นะเดี๋ยวก็ฆ่าโดยอัตโนมัติ
ขายข้าวนะ
มึงมาวาง
น้อง
อืม
ทับเลย
เฮ้ยก็คุณขายของก็จะมาขายเนี่ย
มึงมาชี้ทำไมล่ะ
อืม
เอา คุณขายของใช่ไหมครับ
ไม่ได้ขายนะ
เอา
อ้าว
หนุ่มขายของแล้วมานอน
มาบัญชาการนี้เดี๋ยวพระสงฆ์คนมาแอบสับ
ป้า ขอซื้อของหน่อยครับขอซื้อข้าวอันนี้หน่อยครับ
และยิงเลย ยกไปเลย
ช่วยยกนะครับคุณเป็นเจ้าของคุณยกหน่อยครับ วัดอะไรเนี่ย
นี่ไง
เหนื่อยดิรัตนาเว้ยไม่ไหว
หนูต้อย
มาเรื่องอะไรกัน
หนูต้อยไม่นอนไม่นอน
อ่ะปูผ้าให้เสร็จ
มา
อ่ะ
มาปูผ้าให้เสร็จลงมาสิป้าลงมา
เรื่องอะไรกัน ฮะ
ปูให้เสร็จน้องอามให้แกทำสิเพราะแกเมื่อกี้แกบอกกับแกไม่ต้องให้ใครยุ่ง
ถามว่ามาเรื่องอะไร
เจ๊จุกเจ๊
แกเอา ดูที่แกจะทำได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้อามช่วยก็ไม่ให้ไอ้นี่
พระสงฆ์จัดการ
เป็นอะไรเป็นอะไรไม่แข็งแรง
อ้าวอ้าวอ้าวดูสิความสามารถแกที่แก
แล้วที่ปืน
กี่วันแล้ว
ทำได้ไหม อืม
กี่วันนานเนี่ย แล้วทำงานไหวไหม
อืม
แล้วปัจจุบันเราทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อแล้วไม่ไหวแล้วใครทำแทนนะ มันปวดทั้งตัวเหรอ
ดูดิว่าผ้าตอนแกเป็นยามพยาบาลอ่ะนะแต่ก็ต้อง
คือ ถ้าอาการมันปวดทั้งตัวแล้วพี่
มันต้อง
ตัดเตียงใช่
เป็นมาเป็นปีเนี่ย
ปูเตียง
ถ้าให้ผมช่วยคือมันต้องอยู่ที่นี่ครับประมาณ 2-3 อาทิตย์มันจะหายปกติ
จะดูที่ว่าแกทำได้ไหมแกบอกเมื่อกี้บอก แกบอกว่าไม่ต้องมาสั่ง
อยู่มาช่วยได้แต่ถ้ามาอยู่ช่วยไม่ได้
ต้องมาสอนโอเคดูที่แกทำได้ไหมเออเอาสิ อืมอืม
ถ้าอยู่เราช่วยคุณได้ไง
อืม
ป้าจ๋าซักหรือยังอ่ะเอามาปูนะ
อืมอืม
มันต้องฟังเนี่ย
อืม
เฮ้ยตรงเนี้ย
เออเออ
แต่ถ้ามาอยู่ช่วยไม่ได้
อุ้ยไม่ดีดิเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้ซักเลยป้าเอาออก
เคสแบบนี้
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นหย่อนไป
ผมคิดว่าเรื่องอันตราย
ต้อยอุ้ยไม่ดี
ป้าขยับตรงหัว
ไม่ต้องบัญชาการกันอย่างนี้นะโอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมากันเต็มแล้ว
เออไม่ต้องเออไม่ต้องยุ่งเออเอาเอาเอา เอา เออเออเออไม่ต้องบัญชาการเอา
เอาเราคุยกันเองป้าไม่ช่วยไม่ต้องอยู่พี่มาคุยกัน
นี่แหละบัญชาการอย่างนี้ไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นนะ
เออเออเออ
เออ
เดี๋ยวโทรมา
เขาสั่งไม่ต้องบัญชาการเออเอา
ป้า
ดูซิจะทำได้ไหมเขาบอกไม่ต้องบัญชาการเขาอ่ะ หลานจะช่วยก็ไม่ให้ช่วยอ้าวได้ได้ได้
ป้ามันผิด ไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นเลยนะเจ๊มันผิดนะ
อ่า อ่า
ทำผิดนะน่ะ หนูนะพระรับรู้นะ แล้วมันงงเงี้ยวไปแล้วน่ะ
อืม
ปูให้ไม่ดีหนูต้อยเอ้า
มึงไม่ต้องมาหนูต้อยแล้ว
หลานช่วยก็ไม่ให้ช่วยอ่ะพี่แบมดูเออ
ทำไม่ได้เชื่อ
เออเออดูดิเออเออ
เนี่ยตรงเนี้ย ปูให้ไม่ดีดิหนูต้อย
เออเออเออเอาเอาเอา
นี่แหละถ้าบัญชาการไม่เป็นคนเช่นนี้นะเดี๋ยว
อยู่ตรงเนี้ยเร็ว ตรงเนี้ยปูย
อืมอืมอืม
สาปแช่ง
ตรงนี้ด้วยปูเรียบร้อยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม อืม
หนูต้อยตรงนี้ด้วยหนูต้อย หนูต้อยตรงนี้ด้วย
ไม่ต้องมาหนูต้อยเลยไอ้เหี้ย
อ้าว
เอาอย่าด่าทำไมล่ะป้า
โอ้ยมาพูดกับเราอย่างนี้พี่โนดมา
เขาเรียกป้าเพราะๆนะหนูต้อยป้าไปด่าหลานทำไมอ่ะ
โอ้ยมาพูดกันอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
เออ ป้าด่าบ่อยๆอย่าตีปากเลยนะบอกให้นะ
โอ้ยนี่แหละเดี๋ยว
เร็ว
ไม่ต้องมาโอยมาเอ้ย
บ้าน
เร็วน้องต้อยน้องต้อยด้วย
เขาเรียกดีๆเขาไม่เคยด่าป้าสักคำแต่ป้าด่าทุกคำอ่ะไม่เอา
ต้อยตรงนี้
อย่าไปก้าวร้าวดิ
เฮ้ย
นี่นะ
เด็กไม่เคยก้าวร้าวแต่ผู้ใหญ่ก้าวร้าวได้อย่างเดียวเหรอ
ถอดเลย
มันไม่ใช่นะ
น้องต้อยตรงนี้ด้วยเนี่ย
เขาพูดบอกเราดีๆอ่ะ
หนูต้อยตรงนี้ด้วย
ถอดออกเลย
เออแล้วเราไปด่าทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาจะช่วยก็ไม่ให้เขาช่วยเอางั้นคุณทำเองให้สำเร็จแล้วกัน
ตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
เอาอันเล็กไปใส่อันใหญ่หรือว่าอันใหญ่มาใส่เล็ก
ไม่คนอันใหญ่
หนูต้อย ตรงนี้ด้วย
แต่เขาไปดึงทางนู้นหย่อนไงทางนี้
อืม
นี่ไง
จัดการมากเลย
หนูต้อยตรงนี้ด้วยหนูต้อยเนี่ย
ไออ่านจะช่วยเมื่อกี้ไม่ให้
วันนี้ก็ไม่เสร็จนี่นะ
ตรงนี้ด้วยหนูต้อย
เออ
เดี๋ยวคนมายิงมึงนะ
เออเออดูสิ
ตรงเนี้ย
วันนี้ก็ไม่เสร็จ
ดูสิเนี่ยเออไปดูสิ ช่วยก็ไม่ให้เขาช่วย
หนูทำออกมายังไงก็อย่างนั้นในบ้านเจ๊แท้จริงของเราไม่ใช่ของคน
เออ
เดี๋ยวเจ๊
อื่น
อืมอืม
เดี๋ยวยายต้อย
อืมมา
เดี๋ยวยายต้อย
มา
เร็วเร็วเร็ว
ใครจะช่วยก็ไม่ให้ช่วย
เดี๋ยวป้าต้อย
เด้งหน้าเด้งหลังนี่นะ
เดี๋ยวเจ๊ต้อยเร็ว
ไปไหน
ป้าต้อยยายต้อย
รู้อ่ะมึงพูดอย่างนี้เนี่ยพระก็จับแรงนะกูรู้ในใจ
เจ๊ต้อยเร็ว
มาทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเจ
อืม
๊
หาที่จะ
เร็ว โอ้
ห้องนี้ห้องเท่าไหร่
อะไรนะคะ ถ้ามีสองห้องไปแน่นอน
ป้าสาลี่
อย่างนี้ไม่ใช่
ดูมัน
ป้าสาลี่ ป้าสาลี่ ดู
อืม
ไอ้ป่วน
ยายป่วนก็เรียกยายป่วน
เนี่ยยายเนี่ย
อืมอืมอืมเห็นไหม
ยายป่วนทำ
เนี่ยสำเร็จไหมเนี่ยพอเขาจะช่วยก็ไม่ให้เขาช่วย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
คืนละ600
เป็นซะอย่างเงี้ยอืม
นี่
อันนี้ยังไม่เสร็จเหรอ
ยายปวน ดูสิเนี่ยยังไม่เรียบร้อยเนี่ยยายปวน
อืม อืม อืม
ป้าสาลี่ดูดิป้าสาลี่
อืม
เฮ้ย ป้าบัวทอง
ไม่ใช่หรอกน่ะ อันเนี้ยเล็ก
หืม ไหน
ที่ป้างงอีกกับป้า
อืม อันนู้นผืนเล็กนี่ผืนใหญ่
ป้าทำอะไรผิดนะเนี่ย
อืม
มันใส่ไม่เรียบร้อยไงเนี่ย
อืมเนี่ย
โอ้ย
พอเขาช่วยก็ไม่ให้เขาช่วย
เนี่ย
มาใส่นี่ด้วย ใส่น้ำเสร็จแล้วมาใส่
อามเถิบมาสิอามเถิบผ้าลงมาแต่ผ้าไม่ตรง
ป้า ป้า ป้าจ๋า มาอันนี้ด้วยอันนี้ อันนู้นเสร็จยัง
อันนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวดึงลงมาผ้านี่มันตึงไป เห็นไหมเออนี่
ป้า มาอันนี้สิ เสร็จหรือยัง
โอ้ยคุณจะมาใช้เลยนักหนา
เอาป้าทำเป็นนะมันมีหน้าที่ป้ามาเลย
เร็ว
อืม
มาทำอันนี้
เออพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ยายปวน
คนเขาจะนั่ง
ตำรวจก็มา
ยายปวนมาทำนี้ด้วย
จะสำเร็จไหมเนี่ยอ่ะ
นะ
ป้ามานี้เลย
พอเขาช่วยก็ไม่ให้ช่วยเมื่อกี้
ตรงนี้ผมทำเองมา
ตัวเองก็ไม่สำเร็จเห็นไหม
เดี๋ยวผมทำเองนะยายปวนทำ
ต้องให้ช่วยอยู่ดีเห็นไหมเนี่ย
ป้านู่นอีกอันหนึ่ง
ไม่ต้องมาชี้อย่างนี้นะ
เออไปอีกอันหนึ่ง
พระกระดัดแปลงนะ
แต่มาผืนเล็กนี่สิเอาให้น้องอามเอามาผืนเล็กสิ ผืนนี้สิ
ไม่ได้เจ๊จุกโยธนาดานายมโนจะเป็นขึ้นมา
ดูที่จะได้ไหม เมื่อกี้หน่อยบอกก็ไม่ให้ทำไม่ให้นี่ไม่ต้องมาสั่งว่าอย่างนี้
เร็วๆป้า
เขาทำเองเออเอาไปดูที่เขาทำได้ไหม
ป้ารัตนาเร็วๆจ้า
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวพระก็สาปแช่ง
เร็วๆอย่าห่วงพูด
อืม
เร็วๆสิ
พระก็ทำการเลยพูดกับเราอย่างนี้เลย
เร็วๆจะได้ไปกัน
ไม่ต้องมาพูด
ป้าเสร็จยัง
อืม
ป้า เจ๊ต้อย เสร็จยัง
นี่เจ๊คนนี้ก็ไม่เห็นพูดอะไรอย่างนี้เลยนะ
อืม
เขาพูดดิเขาพูดอยู่ในใจนะเขาว่าป้า
โอ้โหนั่นน่ะเจ๊
ใช่สิเนี่ยดูคนเก่งปูผ้าสิเออ
เดี๋ยวมากันเต็มนะ
มันไม่ยากเลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวหน่อยจะบอกไม่ยอมให้บอกเมื่อกี้
เร็วๆ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานะเดี๋ยวพระจะจัดสรร พระพูดกับเราอย่างนี้เลยนะ
เร็วๆ ป้าเสร็จหรือยัง
เอาความเป็นจริงในบ้านนะรัตนาใจเย็น
เสร็จยัง ป้าเสร็จยัง เร็วๆ ป้า ป้าทำไมช้าจริงอะ
เจ๊เขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
อืม
เจ๊ก็พูดบ้า
อืมแกจับมุมไม่เป็นไม่ได้ไงแกถึงได้
บ้าพอกันเลย นั่นน่ะ
เนี่ยจับมุมไม่ได้ไงทำให้มันตัวกระโดกกระเดก
ป้าเร็วๆ
ดูความสามารถแกดิ
มึงไม่ต้องมาเร็วๆนะมึงบันเยอบัญญากันอย่างนี้นะ
แต่น้องอาร์มสรุปแล้วไม่พ้นน้องอามน้องอาร์มต้องมานั่งจับมุมอยู่ดี
มันเยอะมันเยอะ
เนี่ยมาความจริงไม่กระดกเล็กหรอกเขาทำหย่อนไม่หมดอ่ะ
พระรู้ดีนะมันเป็นไง
ป้าเร็ว
อันนี้ว่าแกจับเข้ามุมไม่เป็นไงแล้วทำให้มันไม่เท่ากันกระดงกระเด้ง อืม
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 นี่อย่างเงี้ยพระจะสักแช่ง
ป้าเร็วๆอะไร
นี่รู้อะไรดีๆนะ
อืมอืม
ป้ายังไม่เสร็จไง ป้า รัตนา
กูเสร็จแค่นี้กูก็พอแล้วนะ
<laughs> คุยเสร็จแค่นี้กูก็พอแล้วนะ
ต้องพูดอย่างนี้ พระพูดหมดเลย
ยังไม่เสร็จเลยนั่งแล้วว่ะ
นั่งแล้วเว้ยนั่งทับแล้วเว้ย
เฮ้ยแกนั่งแล้วว่ะ
ดู
แล้วมึงมานั่งบ้านกูทำไมอ่ะ
ป้าคนอื่นเขาจะนั่งป้าลงมาเลย
เฮ้ยไม่ต้องพูดอย่างนี้เขาเรียบร้อยเขาไม่ได้พูดอะไรมากมาย
น้องอามต้องมาเก็บความเรียบร้อยนะ ยายทำเรียบร้อยแล้วแต่เขามาเก็บความเรียบร้อยนะคะ
ใครเรียบร้อยอ่ะ
ฉันทำอะไรโอ้โหไม่ใช่
นะ
พระสงฆ์ก็บอกเรามาเลยกับซิสเตอร์อ่ะ
ป้าทำก็ไม่เรียบร้อย
ใครมันพูดมาอย่างนั้นไม่ต้องไปฟังนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะคะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นคนไหนทำได้จริงกว่ามือลำ
ใครพูดมาก
เขาทำพิธีกันหมดแล้ว
ลูกตัวเอสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้นะคะอีโมจิอย่าเกิน 3
ป้าเร็วๆ
ไม่ต้องเร็วอีดอกทอง
ตัวเนาะ
ป้าเร็ว
ย่าขอลง
ป้า
แค่นี้นะจ๊ะ
ทำให้เรียบร้อยก่อน